สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel ครับวันนี้พาทุกท่านมา ชมบรรยากาศภายในตัวอำเภอของอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้มีเซเว่นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับขวามือครับมีเซเว่นนะครับ อำเภอบุ่งคล้าจะอยู่ ติดริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็ติดกับประเทศลาวเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่คืออำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขับรถไปเรื่อยๆนะครับชมไปเรื่อยๆมีภูเขาเป็นฉากกั้นสวยงามนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือบรรยากาศของ อำเภอ บุ่งคล้านะครับ อ่านี่นะครับคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศของอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬนะครับคุณผู้ชมครับอำเภอนี้กำลังพัฒนานะครับอำเภอบุ่งคล้า กำลังพัฒนากำลังสร้างถนนเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับพี่น้องครับ กะรีวิวให้เบิ่งซ้ำนี่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ